ไปเลย
私が自ら見極めなければなりません。
เร็วนะ
騎士の性格に気をつけます。
永遠の土を。
ถามจริง
ด้วยพี่ดูเลือดดิ
ถามจริง โอ้ยหมด
ทำเกาะโนเอลพี่แตกได้ยินภาพแล้ว
เชี่ยแรง
เนี่ยแหละการต่อสู้
ว้าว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 
เนี่ยแหละการต่อสู้ที่สนุกที่สุด ถ้าพี่เล่นไม่ผ่านรอบแรกถ้าพี่เล่นไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรพี่ตรงเนี้ยมีคนตายหลายรอบมาก
万雷をもって葬り去りましょう。
บางคนเล่นเป็น10รอบอะ
隠れる術はあります。
助けが
見切りました。
โอเค
พี่นี่นางทาสายฟ้าพี่นางกันเบสายฟ้า
ชิบหาย โอ้
<chuckles>
みんな頑張ってね。
เร็ว เร็วสุด
岩の重さは安心できます。
ใช่เร็ว
ๆเร็วสุดๆเลย
อึดด้วยดูเลือดดิ
終わり。
グオパー、火を吹け。話が通じないな。綺麗にしませんと。助けが必要な方がいるはずです。これで
สุดสุดจริงอันนี้
任せてください。料理の時間だよ。
隠れる術はありません。
そりゃ。失礼しました。
終わり。
แล้วดูดิ โอ้โห
あなたは本気で退治する
岩の重さは
โอ้ย
敵。
安心できます。
พี่ไม่ได้โหคนเดียวพี่ไม่ได้โหคนเดียว
โอ้ย โอ้ย
必要。
ทุกคนต่อสู้
โอ้ย
隠れる術はありません。
ครั้งแรกโหหมด ทุกคนโหหมดพี่จริง
จะเยอะไปแล้วจะเยอะไปแล้ว
グオパー、火を吹け。
โอ้ย
ๆโคตรแรงอะเกาะโนเอลแตกอะที่สภาพทำให้เกาะโนเอลแตกได้อะ
โอ้โอ้ ภายในไม่กี่วิอ่ะ
<chuckles> ใช่เก่งโนเนี่ยแหละการต่อสู้ที่สนุกที่สุดของเขาเลย
โอ้ย
バーバラ、
โอเคมีสเปซมีอะไรด้วย
行く、えい、よっ、えい。
ฮิวฮิวฮิว
โอ้ฮิวปั๊บปั๊บ
ปกติไม่เคยฮิวบ่อยขนาดนี้นะพี่
きれいにしませんと。
ใช่ ใช่
これで料理の時間だ。やっ、やっ。
終わり。
ยังไม่ถึงครึ่งอ่ะ
万雷をもって葬り去りましょう。
เอาดิ ยังไม่ถึงครึ่งอ่ะ โอ้ย
失礼しました。
เจ็บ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 
任せてください。
เจ็บ
助けが必要な方がい
แล้วท่าเป็นท่าที่ตัวละครใช้หมดเลยด้วย
ใช่เป็นท่าที่พี่สามารถใช้ได้หมดเลย
遅い。万雷をもって葬り去りましょう。
みんなを守るからね。
เข้าระยะหน่อย
遅い。
ฮิวนี่ไงเข้าระยะ <laughs> วาร์ปเข้ามาเลย
โอ้โอ้ ไม่ใช่เข้าระยะอย่างนี้ โอ้โหบาบาร่าบาบาร่าโอ้
อืม
隠れる術はありません。
เจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บหนักมาก
เจ็บเจ็บโอ้
あなた、
岩の重さは
เจ็บ
永遠の礎にしてあげましょう。
安心できます。グオパー、火よ、
不安定な要素は
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฟสสองพี่
取り除く必要があります。
อ่อนสุด
skill ของพี่ไม่สามารถใช้ได้ พี่ใช้ skill อะไรไม่ได้เลยบอกไว้ก่อนนะ ทุกตัวด้วย
เวละ
เนี่ยแหละเฟสสอง คิดหนักเลยตอนนี้คิดหนักเลย <laughs> ตอนผมเจอแรกๆคือแบบเฮ้ย
เอาจริงเดี๋ย
ใช่พี่มันอยู่ตลอดพี่ผมบอกเลยมันอยู่ตลอด
น่าจะไม่ถึงครึ่งเลยนะ
อืมเนี่ยแหละเฟสสอง
これで間に合いますね。
รัน
<laughs> เลย
รันเอา
これで
ライデンの意向に立ち向かえるとは、
แล้วผม บอกด้วยนะมันไม่ได้บังคับแพ้
称賛に値します。
อืมแต่มันรอ cutscene แค่นั้นแหละ
แค่อยู่รอดให้ได้ก็พอ
ใช่แค่อยู่รอดได้
เอาเรื่องอะ
彼をメガリレーの対象へ。次は必ずや人たちを。